สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนในวิชาคณิตศาสตร์ครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะมานะครับสอนในเรื่องของนะครับการบวกจำนวนที่มีหลายหลัก อันนี้ขึ้นบทที่ 2 แล้วนะครับสำหรับชั้นป .4 นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะครับ เหมือนทุกครั้งเลยนะครับ เราต้องมารู้กับจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อน นะครับเมื่อจบบทเรียนนี้แล้วนักเรียนสามารถนะครับหาผลบวกของจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้ และแสดงวิธีทำได้นะครับ นักเรียนมาดูนะครับในเนื้อหาได้เลยครับ การบวกที่มีหลายหลักนะครับครูมีสถานการณ์ตัวอย่างให้นะครับว่า ประชากรของอำเภอหนึ่งเป็นชาย 102,563 คน เป็นหญิง 118,745 คน อำเภอนี้มีประชากรทั้งหมดกี่คนนะครับ จากสถานการณ์ที่กำหนดให้นะครับ เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร นะครับ จากสถานการณ์นะครับในอำเภอนี้มีชายเท่านี้คนและมีหญิงเท่านี้คน รวมมีประชากรทั้งหมดกี่คน แสดงว่าเป็นวิธีบวก เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะต้องนำนะครับประชากรชายนะครับมาบวกกับประชากรหญิง นะครับ ซึ่งก็คือนะครับ 102,563 บวกกับ 118,745 คน นะครับ จากประโยคสัญลักษณ์นะครับ เราสามารถนะครับ นำมาบวกนะครับ ซึ่งในการบวกนี้ครูจะให้บวกเป็นตารางก่อนนะครับ ในขั้นแรกตัวอย่างแรกนะครับ ครูจะทำเป็นตารางนะครับ เพื่อที่ นะครับนักเรียนจะได้ทำหลักให้มันตรงกันนะครับ เพราะเทคนิคหรือหัวใจของการบวกนะครับ นักเรียนก็คือเราต้องเขียนหลักให้ตรงกัน หลักในที่นี้หมายความว่าหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หลักร้อยตรงกับหลักร้อยเป็นต้นนะครับ ซึ่งเทคนิคของครูนะครับ ครูจะ นิยมให้เด็กเขียนจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ ซึ่งหลักมันจะตรงกันนะครับ ซึ่งข้อดีในที่นี้นะครับ บางครั้งโจทย์นะครับ ตัวหน้ากับตัวหลังจำนวนหลักไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนะครับ ครูจะให้เทคนิคก็คือเขียนจากหลักหน่วยนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ หลักหน่วยตัวข้างหลังก็คือ5ครูก็จะเริ่มเขียนจาก 5 มาก่อนนะครับ แล้วก็ไล่มาที่หลัก 10 หลักร้อย หลักพันนะครับ หลักหมื่น และหลักแสนครับ เมื่อหลักตรงกันแล้วเราก็สามารถทำการบวกได้เลยครับ โดยการบวกจะเริ่มบวกจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ หรือเริ่มบวกจากหลักหน่วยนะครับ จากสถานการณ์โจทย์นะครับ ในข้อนี้ตัวอย่างในข้อนี้นะครับ3หน่วยบวก5หน่วยได้8หน่วยครับเราก็ใส่ไปนะครับ60บวก40นะครับหรือ6บวก4ในหลัก10 6บวก4ก็ได้10ในหลัก10ก็จะได้10 10 10 10ก็คือ100นะครับก็แสดงว่าใส่0แล้วไปทด1ในหลักร้อยครับ5บวก7ในหลักร้อยนะครับก็จะได้5บวก7เป็น12ก็จะได้1200บวกตัวทดอีก100ก็จะเป็น1300 1300อีก1นะครับ ทีนี้มาดูในหลักพัน 2,000 บวกกับ 8,000 ครับ 2,000 บวก 8,000 ได้ 10,000 นะครับ 10,000 บวกอีก 1,000 ก็จะได้ 11,000 เพราะฉะนั้น 11,000 ในหลักพันเราก็จะใส่1นะครับแล้วในหลักหมื่นเราก็จะใส่ตัวทดอีก 10,000 ต่อไปครับในหลักหมื่น0บวก 10,000 นะครับก็จะได้ 10,000 บวกตัวทดอีก 10,000 จะได้ 20,000 ครับ ในหลักแสนครับ 100,000 บวก 100,000 ก็จะได้ 200,000 ครับ อันนี้ก็คือเทคนิคการบวกนะครับที่เป็นแบบตารางนะครับต่อไปคุณครูจะมีตัวอย่างมาให้นะครับ แต่ไม่ใช้แบบตารางแล้วนะครับขึ้นในระดับป .4 นะครับ ครูมีตัวอย่างมาให้นะครับ 592,385 บวก 386,547 ครูตั้งบวกให้ตรงกันแล้วนะครับ ครูตั้งหลักตรงกันแล้วนักเรียนมาเริ่มบวกได้เลยครับ อย่าลืมนะครับว่าเวลาการบวกให้บวกจากข้างหลังไปข้างหน้าเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะครับ5หน่วยบวก7หน่วยก็จะได้12หน่วย12หน่วยในหลักหน่วยก็จะเป็นเลข2ครับแล้วในหลัก10ก็จะเป็นเลข1ตัวทด1 1 10นะครับ ต่อไปมาดูในหลัก10 80บวกกับ40ก็จะได้120นะครับ120บวกอีก1 10เป็น130แสดงว่าในหลัก10ต้องเป็นเลข3นะครับแล้วจะมีตัวทดอีก100ในหลักร้อยนะครับ มาบวกที่หลักร้อย300บวก500เป็น800บวกตัวทดอีก100เป็น900ครับ ในหลักพัน 2,000 บวก 6,000 ก็จะเป็น 8,000 ครับ ไม่มีตัวทดนะครับ ในหลักหมื่นครับ 90,000 บวก 80,000 ก็จะได้ 170,000 หรือ 170,000 170,000 ในหลักหมื่นก็จะเป็นเลข7ครับ แล้วก็จะมีตัวทดในหลักแสนอีก 100,000 ครับ นี่มาดูในหลักแสน 500,000 บวก 300,000 ได้ 800,000 รวมตัวทดอีก 100,000 ก็จะได้ 900,000 ครับ นะฮะ เมื่อนะครับนักเรียนเขียนนะครับเมื่อจำนวนตัวเลขครบ3หลักนะครับนักเรียนก็จะใส่จุลภาคทันทีนะครับ มาดูข้อต่อไปครับ ครูมีตัวอย่างมาให้แล้วและตั้งหลักให้แล้วนะครับ 413,456 บวก 239,272 ครับ เริ่มจากหลักหน่วยเลยครับหลักหน่วย6หน่วยบวก2หน่วยได้8หน่วยครับ หลัก10ครับ50บวก70ครับได้120 120แสดงว่าหลัก10ต้องเป็นเลข2นะครับแล้วก็จะมีตัวทดอีก100นะครับ ตัวทดอีก100ก็ฉะนั้นเอาเลข1ไปไว้นะครับในหลักร้อย มาดูที่หลักร้อยครับ400บวก200ได้600รวมตัวทดอีก100ก็จะเป็น700ครับ หลักพัน 3,000 บวก 9,000 นะครับ3บวก9ในหลักพันก็จะได้ 12,000 12,000 ก็คือ 12,000 นะครับเพราะฉะนั้นในหลักพันก็คือ2แล้วตัวทดในหลักหมื่นก็คือ1ครับ 10,000 บวก 10,000 บวก 30,000 ได้ 40,000 รวมตัวทดอีก 10,000 ได้ 50,000 ครับ หลักแสนครับ 400,000 บวก 200,000 ได้ 600,000 นะครับ เมื่อครบ3หลักเราก็ใส่จุลภาคนะครับ ดูตัวอย่างต่อไปครับ นี้เป็นตัวอย่างจากหนังสือในแบบฝึกหัดนะครับ ที่ 2.1 นะครับครูนำมาให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับเพื่อที่นักเรียนจะได้นำความรู้นี้ไปทำในแบบฝึกหัดจะได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับจากแบบฝึกหัด 2.1 ข้อ 1 ใหญ่นะครับครูเลือกมาแค่2ข้อนะครับ ซึ่งมันมี มากกว่านี้นะครับ หาค่าประมาณของจำนวนที่กำหนดให้นะครับในข้อ 1 หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10นะครับ จำนวนเต็ม 10นะครับนักเรียนต้องพิจารณาตัวเลขในหลักหน่วยนะครับก็คือหลักขวามือที่อยู่ติดกับหลัก10นะครับก็คือหลักหน่วย ให้พิจารณาตัวเลขในหลักหน่วย ตัวเลขในหลักหน่วยจากโจทย์ก็คือนะครับเป็นเลข5ครับ ถ้าเป็นเลข5ก็ต้องปัดขึ้นอีก1 10จากเดิมมีอยู่แล้ว30ก็จะกลายเป็น40แล้วตัวเลขทางขวามือของหลัก10ก็จะปรับเป็นเลข0นะครับเพราะฉะนั้นค่าประมาณจำนวนเต็ม10ของ 4,135 ก็คือ 4,140 ครับ มาดูข้อที่2ครับค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ 51,970 ค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะครับ ให้นักเรียนพิจารณาตัวเลขในหลักที่อยู่ติดกับหลักร้อยทางขวามือก็คือหลัก10ครับ ตัวเลขในหลัก10ในโจทย์นะครับเป็นเลข7นะครับเป็นเลข7ตั้งแต่5ขึ้นไปเราจะปัดขึ้นนะครับอีก100นะครับค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยก็จะปัดขึ้นอีก100 จากเดิมมีอยู่แล้ว 900 ปัดเพิ่มอีก 100 ก็กลายเป็น 1,000 แล้วตัวเลขทางขวามือนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นเลข 0 จากเดิมมีแล้ว 1,000 ก็จะรวมเป็น 2,000 เพราะฉะนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ 51,970 ก็คือ 52,000 ครับ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดครูยกมาที่ข้อ 2 ใหญ่ครับนี่เป็นตัวอย่างข้อ 2 ใหญ่ให้นักเรียนแสดงวิธีทำการบวกครับ นักเรียนตั้งบวกนะครับ โดยใช้วิธีการตั้งบวก เทคนิคก็คือให้นักเรียนเขียนจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับแล้วหลักให้ตรงกันนะครับ เหมือนตัวอย่างที่คุณครูทำนะครับ 26,735 ครูเขียนจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับเขียนจากหลักหน่วยก่อน บวกกับนะครับบวกกับ 57,342 ครูก็จะเขียนเลข 2 ก่อนนะครับแล้วเขียนเลข 4 ครับ นะครับเขียนจากหลักหน่วยมาหลัก 10 มาหลักร้อยมาหลักพันนะครับแล้วก็หลักหมื่นครับมีเท่าไหร่ก็เขียนไปนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการบวกนะครับวิธีการบวกนะครับเมื่อนักเรียนเขียนนะครับตัวเลขเสร็จแล้วให้นักเรียนขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง1เส้นนะครับ ใต้ตัวเลขที่ทำการบวก แล้วขีดเส้นใต้ตรงคำตอบ2เส้นครับ ขีดเส้นใต้2เส้นนะครับตรงคำตอบ หลังจากนั้นก็ทำการบวกครับ การบวกครูบอกแล้วว่าให้เริ่มจากนะครับตัวเลขทางขวามือสุดหรือหลักหน่วยไล่มานะครับทางซ้ายมือ เริ่มจากหลักหน่วยครับ5หน่วยบวก2หน่วยได้7หน่วย30บวก40นะครับหรือ3บวก4ในหลัก10ก็จะได้70ครับ หลักร้อยครับ7บวก3ครับ7บวก3ได้10ได้10ร้อย10ร้อยก็คือ 1,000นะครับ 1,000 แสดงว่าในหลักร้อยต้องเป็นเลข0ครับ ในหลักร้อยเป็นเลข0แล้วมีตัวทด 1,000นะครับ 1,000 ไปทดอยู่ในหลักพันอีก1ครับ มาดูที่หลักพันครับ6บวก7ในหลักพันหรือ 6,000 บวก 7,000 นะครับก็จะได้ 13,000 13,000 บวกตัวทดอีก 1,000 ก็จะเป็น 14,000 นะครับ 14,000 ก็คือ 20,000 นะครับ 14,000 ก็คือ 14,000 นะครับเพราะฉะนั้นในหลักพันเป็นเลข 4 แล้วมีตัวทด 10,000 นะครับในหลักหมื่น มาดูที่หลักหมื่นครับ 20,000 บวก 50,000 ก็จะเป็น 70,000 บวกตัวทดอีก 10,000 ก็จะเป็น 80,000 ครับ เพราะนั้นคำตอบก็คือนะครับ 84,077 ครับ นะครับสำหรับเนื้อหาในเรื่องของการบวกจำนวนที่มีหลายหลักนะครับก็ขอจบการนำเสนอนะครับเนื้อหา เพียงเท่านี้นะครับให้นักเรียนรอติดตามนะครับคลิปต่อไปนะครับซึ่ง นะครับคุณครูก็จะพยายามทำให้ครบทุกเนื้อหานะครับ อย่าลืมนักเรียนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ